ไตรกลีเซอไรด์สามร้อยกว่าสี่ร้อยเรานั่งทำงานแล้วลุกขึ้นเนี่ยมันจะวูบโชคดีที่เราจับรถไว้ทัน <laughs> ไม่งั้นจะล้มติดเตียงแล้วยุ่งเลย สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรพงษ์ยองจาอายุห้าสิบปีผมเป็นไตรกลีเซอไรด์ไขมันในเลือดสูงสามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยครับ เป็นมาหลายปีแล้วครับมึนหัวเวียนหัวหน้ามืดปวดท้ายทอยบ่าไหล่ปวดหมดเลยเพราะว่าไปหาหมอหมอตรวจประจำปีไตรกลีเซอไรด์สามร้อยกว่าสี่ร้อยตอนนั้นเราทำงานแล้วเรานั่งทำงานแล้วลุกขึ้นเนี่ยมันจะวูบโชคดีที่เราจับรถไว้ทัน <laughs> ไม่งั้นจะล้มกลัวเหมือนกันครับกลัวเป็นหลอดเลือดอุดตันกลัวติดเตียงกลัวจะไม่มีใครดูแลเครียดมากเลย ยาคุณหมอก็กินครับกินมาได้ประมาณสองปีแล้วมันไม่ดีขึ้นไปหาหมอทุกครั้งก็ไขมันยังสูงอยู่ไม่ยอมลงออกกำลังกายบ้างมันก็ไม่ช่วยอะไรมากเครียดเหมือนกันครับ
มาดีขึ้นได้ไง
ดีขึ้นตอนมาเจอเบต้าออยล์นะครับดูในเพจแล้วสั่งมากินดูกล่องนึง ก็ดีขึ้นรู้สึกไม่มึนหัวตึง บ่าไหล่นี่ก็เบาลงกินต่อไปเรื่อยๆมันก็อาการก็หายไปเลย จาก ที่กินยาไขมันไปหาหมอสองครั้งสุดท้ายเนี่ยยาไขมันหมอไม่ให้เลยตรวจเลือดใหญ่เลยเจาะเลือดใหญ่เลือดดี ดีทุกอย่าง ดีมากเลยอ่ะเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาถ้าพูดไปใครก็ไม่อยากเชื่อหรอกแต่ต้องต้องลองตัวนี้ของแบบนี้ต้องต้องลองด้วยตัวเองถึงจะรู้ครับหายเป็นปลิดทิ้งเลย สุดยอดจริงๆ เบต้าออยล์เหมาะสำหรับคนที่มีไขมันในเลือดสูงคนที่มึนหัวเวียนหัวหน้ามืดลองทานดูนะครับหายจริงๆเป็นทางรอดครับไม่แพงเลยครับมันคุ้มค่า กับผลที่ได้